ครับในการเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ย แนวทางที่ พรรคเพื่อไทยเราจะแลนสไลด์ หรือได้ที่นั่งมากที่สุดเนี่ย ก็ไม่อื่นไกลหรอกครับผมคิดว่า เราก็ต้อง รวบรวมสมาชิก ทั้งเป็นสมาชิกพรรคโดยตรง สมาชิกคนที่นิยมกับพรรค ก็มาร่วมกับอุดมการณ์กันในนามครอบครัวเพื่อไทย แล้วทุกคนก็ต้องนำข่าวสารนี้ออกไปบอกกับชาวบ้าน บอกกับพี่น้องของเราให้ทั่วถึงแล้วก็ ทุกซอกทุกมุมให้มากที่สุด สื่อสารให้มากที่สุด นะผมก็เชื่อว่า ความที่พี่น้องประชาชนลำบาก กำลังเผชิญกับปัญหาอยู่เนี่ย เมื่อเขาได้เห็นทางออกจาก กลุ่มเครือข่ายของเราแล้วเนี่ย เราก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะตัดสินใจเลือก ส่วนข้อกังวลที่ คนกังวลว่าเรื่องการจ่ายเงินจ่ายทอง จะมาเป็นปัจจัยทำให้พี่น้องเนี่ย เบี่ยงเบนให้พี่น้องเลือกไปในทางที่ผิดเนี่ย ผมไม่ค่อยหนักใจ เพราะว่าชาวอีสานก็ดีหรือชาวไทยมีบทเรียนมาช่วงหลังๆนี่ในการเลือกตั้งหลายครั้ง เห็นแล้วว่าการรับเงินแล้วก็เลือกตามนั้นเนี่ยผลตอบแทนไม่คุ้ม วันนี้กับความทุกข์ที่อยู่กับเขาเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าเงินสองร้อย สามร้อยบาท ผมเชื่อว่าผมไม่หนักใจเรื่องนี้นะฮะ นะครับความทุกข์ที่อยู่กับเขาเนี่ย มันเกินที่จะตีตีค่าเป็นเงินเท่านั้นนะแค่นั้นนะ แม้แต่พันบาทผมคิดว่าน้อยด้วย เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับ เราต้องคิดว่ามันมีโอกาสตั้งสี่ปีเพิ่งมาครั้งเดียวในการเลือกตั้ง เราทิ้งโอกาสนี้ไปแล้วต้องทนทุกข์อยู่กับเงินแค่สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยเนี่ย ต้องคิดให้ดีผมว่าไม่คุ้มนะครับ
สวัสดีครับผมนาวินคำเวียงครับสมาชิกพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ก็มีความประสงค์ครับที่จัดงานขึ้นครั้งนี้ก็เป็นของครอบครัวเพื่อไทยครับเพื่อจะต้องประกาศที่จะทำแลนด์สไลด์ทุกเขตทุกภาคส่วนแต่วันนี้มีปัญหาหลักๆก็ปากท้องพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อน และก็เรื่องของสุขภาพอนามัยคือโควิด ซึ่งที่ผ่านมาประชาชนไม่รับความเป็นธรรม จะเป็นเรื่องปากท้องหรือเรื่องโควิดครับประชาชนอยู่กินแบบ ทุกข์ยากลำบากมากครับซึ่งครั้งนี้ก็เห็นประชาชนครับ มีส่วนร่วมก็อยากให้มาเป็นส่วนหนึ่งของในนามพรรคเพื่อไทยหรือครอบครัวเพื่อไทยที่ได้เป็นจัดงานขึ้นในครั้งนี้ครับเพื่อจะครับ ต่อยอดอนาคตข้างหน้าถ้ามีการหาถ้ามีการเลือกตั้งครั้งต่อไปแล้วก็มา ประกาศเลยว่าตอนนี้หนองเรือกับบ้านฝางและภูเวียงบางส่วนครับก็เป็นอีกเขตหนึ่งที่ประชากรครับเพิ่มขึ้นมาเดิมขอนแก่นมีสิบเขตณปัจจุบันนี้เป็นสิบเอ็ดเขตเพราะสิบเอ็ดเขตแล้วครับหนองเรือบ้านฝางและภูเวียงบางส่วนครับซึ่งมีศูนย์อากาศว่างครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเพื่อไทยครับก็ต้องมาเปิดตัวครับซึ่งกับผมในนามสมาชิกพรรคเพื่อไทยครับ พร้อมพ่อแม่พี่น้องครับกลุ่มครับครอบครัวเพื่อไทยที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกันครับจุดประสงค์ครับวันนี้ครับ